ผู้ชมครับ
นะครับปีสองพันสิบสอง
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลเอ
ครับรอบแชมเปี้ยนลีก
ไอ เอสลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองสองพันสิบสองรอบแชมเปี้ยนลีกครับ
ระหว่างสโมสรฟุตบอลพิษณุโลกพีเอส วาย เอฟซีพบกับสโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับ
ก็เป็นนัดที่เก้าแล้วนะครับนี่ก็เป็น
ทีมสโมสร
ก็ ใช้ได้เลยนะครับวันนี้ เอาละครับในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วนะครับฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง สองพันสิบสอง เปิดกันอยู่ครับแล้วก็เปิดโค้งเข้ามาครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงเอ้าโอ้โห ทวัฒน์ยอดปลางครับแฟนฟุตบอลนี่ก็ชอบเลยนะครับ สมรักรัศมี เปิดโค้งมาครับแล้วก็เอ้าโอ้โหจังหวะนี้มาไม่เข้าครับโอ้โห มาบอลหลุดเข้าไปในกรอบแล้วนะครับแต่ว่าบอลนี่ย้อนออกมาโอ้โหตัดมาจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นประตูครับ
สโมสรฟุตบอลพิษณุโลก พีเอสวายเอฟซี
มาพิษณุโลกที เอสวาย เอฟ ซี นะครับส่งรับรัศมีครับน่าจะ
ได้ประตูขึ้นนำอยู่นะครับต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสามสิบหกครับ
นี่ครับเราไปดูภาพช้าเมื่อสักครู่นะครับแต่ตัดมาเมื่อสักครู่นะครับพิษณุโลก
รัศมี
ที เอส วาย นะครับในช่วงทดเวลาการแข่งขันครับสมรักรัศมีครับ โอ้เดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ชมครับว่าจังหวะที่ได้ประตูของพิษณุโลกเกิดจากอะไรครับ แต่ว่ากล้องที่จับตรงนี้เป็นผู้รักษาประตูครับสุภชาติอภิชาตยานนท์ดูภาพช้าครับสมรักลากเข้ามาเข้าซ้ายครับแล้วก็มามีบางอยู่แล้วเข้าซ้ายยิงครับจังหวะนี้แล้วก็บอลเข้ากรอบครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในขณะที่มี แบซูฮูนั้นยืนขวางเอาละครับช่วงทดการแข่งขัน
กรรมการผู้ตัดสินครับชัยยะมหาปราบเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ
และผู้ตัดสิน ชัยยะมหาปราบนะครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห
ผลการแข่งขันในครึ่งแรกทีมสโมสรฟุตบอลพิษณุโลกพี เอสวาย เอฟ ซี
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ รักศักดิ์คำดวงครับ ธีรพงษ์เปิดเอ้าโดนมงไว้นะครับ เกมของร้อยเอ็ดครับขึงย้อนกลับมา โดนหนุนมาอีกครั้งครับนี่ครับโดครับตั้งโซนรับครับ พิชิตพลบริวารลงไปครับเปิดเข้ามาครับลูกนิ่งโอ้โหโดนสวนออกมา เอาละครับโตกลับมาในแดนของพิษณุโลกแล้วก็แนวรับยังแปดยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหเมอร์เล่ครับ ที่ซัดลูกนี้นี่บอลหาย เก้าสิบนาทีนี่บางทีบวกมานี่ยังยิงกันได้ครับเอาละครับโยนข้ามมาครับเสาสองมงตั้งแล้วก็เอ้าเป็นประตูครับโอ้โห วีรยุทธ์ขุนโตครับมงลูกนี้ครับ
สโมสรฟุตบอลพิษณุโลก พี เอส วาย เอฟ ซี
โอ้โห
ได้ประตูที่สองนำสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขเก้าครับวีรวุฒิขุนโต
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ สองประตูต่อศูนย์ โอ้โหวันนี้ครับนักเตะร้อยเอ็ดนี่เต็มที่แล้วนะครับ จบไม่ลงครับ ว่าคานนี่ช่วย ทีมทางด้านฝั่งเจ้าบ้านครับ เอาละครับ
กรรมการผู้ตัดสินครับชัยยะมหาปราบเป่าลูกหวีดไปยาวการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับ
ผู้ตัดสินนะครับแม่ชัยยะมหาปราบนะครับก็เป่านกหวีดยาวนะครับนั่นก็แสดงว่าจบเกมการแข่งขัน
ผลการแข่งขันครับทีมสโมสรฟุตบอลพิษณุโลก ทีเอสวาย
ทีมเจ้าบ้านครับพิษณุโลก
เอฟซี
ที เอสวายเอฟซี
ชนะทีมสโมสรฟุตบอล
นะครับก็เปิดบ้านเอาชนะร้อยเอ็ดยูไนเต็ดไป
ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับ
จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลข
โอ้โหก็ต้องบอกว่า
สามสิบหกในนาทีที่สี่สิบห้าสมรักรัศมีครับ
สมรักรัศมีนะครับเป็นคนที่ยิง ในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับจากนั้น
และจากการทำประตูที่สอง โดยการโหม่งของวีรวุฒิขุนโตผู้เล่นหมายเลขเก้าในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ
วีรยุทธ์ขุนโตหมายเลขเก้านะครับ ก็มามงครับในนาทีที่หกสิบครับคุณผู้ชม
ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมครับที่ชมเกมการแข่งขันที่สนุกสนานและก็ตื่นเต้นนะครับ
นี่ครับคนที่ยิงประตูแรกครับ สมรักรัศมี อ่า เป็นตัวเป้าจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้แฟนฟุตบอลของพิษณุโลกได้ เสียงปรบมือเลยนะครับ ธงชัยรัชชัยวันนี้ก็ ไม่สศูนย์ประตูต่อสองครับ ระยองยูไนเต็ดนะครับก็ชนะปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู นะครับที่สนามเทศบาลเมืองแกลงนะครับสามประตูต่อสองอยุธยาครับถล่มปัตตานีไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มาสรุปตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับขณะนี้อยุธยานี่ขึ้นไปยี่สิบคะแนนครับ หลุดลอดไปแล้วนะครับเป็นที่